เฮ้ยเม
ไม่ต้องเอา
เฮ้ยก็ซื้อมาแล้ว
ไปคืนเขาเลยซื้อจากไหนเอาไปคืนเลย
เราจะมาแกล้งแซกกันนะคะเอาแมวใส่ไปในนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกแซกว่ามีพัสดุมาส่งนะคะ
เฮ้ยบวกดิ
อยากกินพิซซ่าหน่อย
กินอีกแล้วเหรอ
ถามเล็กอยากกิน
หน้า
ฮาวายเอียน ได้ไหม
พิเศษอะไร
สับปะรด
เดี๋ยวสั่งให้เลย
ไปซื้อเหอะสั่งมาแล้วเขาทำมาไม่ค่อยดีใส่สับปะรดน้อยซื้อให้หน่อย
เออ
มันช้ากว่ารถจะมาส่งไปไหนอ่ะ
ซื้อพิซซ่าดิ
อ๋อ
เอ้า จะให้กูไปไหนอะ
ฉันบอกเชฟใส่สับปะรดเยอะๆนะเปิดกล่องก่อนนะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวใส่มาน้อยอีก
พิเศษ ได้
โทรมานะ
ครับผม
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกัน
สวัสดีค่ะ แมวมาแล้ว
นี่นะคะทุกคนเป็นแมวตัวใหม่เดี๋ยวเราจะมาแกล้งแซกกันนะคะเอาแมวใส่ไปในนี้แล้วเดี๋ยวจะบอกแซกว่ามีพัสดุมาส่งนะคะตอนที่วันเกิดเมย์คือแซกเขาซื้อแมวเซอร์ไพรส์เมย์ใช่ปะอันเนี้ยก็จะเป็นวันเกิดแซกเมย์ก็จะซื้อน้องแมวเซอร์ไพรส์แซกเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าแซกจะตกใจแค่ไหนแซกบอกว่าพอแล้วกับแมว แบบนี้เลยค่ะ
มาแล้วครับพิซซ่าร้อนๆจากเต้า
ไม่ช้าจัง
ก็เมื่อกี้ก็โทรมาบอกก่อนแล้วไง
เอาสั่งอะไรมา
อะไรลำโพงเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขามาส่งอ่ะ
ลำโพงเหรอวะ ก็มีแล้วดิอย่างเนี้ย
ไม่รู้ส่งผิดบ้านหรือเปล่าลองแกะลองอ่านดูดิ
มาแชร์ไงต้องอ่านว่าอะไรไม่เห็นมีที่อยู่เลย
มา ไม่รู้อ่ะ ลองดูดิ
เบาอยู่นะโยกอยู่นะ
ลองแกะดูสิ
อะไรเล่นอะไรกล่องเก่าด้วยประเด็นน่ะกล่องเก่าด้วย
สั่งอะไรมาล่ะ
มาใช่
เฮ้ยเม
ไม่ใช่ลูกนี่ โอ้โห
Happy birthday
จะสั่งมาทำไมอีกเนี่ยหมาก็มีแล้วแมวก็มีแล้ว
ก็ผัวลูกไง
ตัวผู้เหรอ
ใช่
เอ้า หน้าเหมือนกันเลยจะซื้อมาทำไมวะ
เอาก็ไหนบอกว่า
ภาระล้วนๆลูกก็จะคลอดอยู่แล้ว
ก็ไหนบอกว่าอยากบอกว่าลูกมันน่ารักไง
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องเอา
เฮ้ยก็ซื้อมาแล้ว
ไปคืนเขาเลยซื้อจากไหนเอาไปคืนเลย
อุ้ยเขามาส่ง
ไปคืนเลย
เขาส่งมา
แล้วมันมาส่งไงส่งมาไง
เขามาส่งปุ๊บ
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 นนี้ดังติ๊กตอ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 ก
การไม่ทำทำแต่ติ๊กตอกตอกตอก
ลูกจะได้ไม่เหงาไง
เออ
แซคลองดูก่อน
ไม่ไปปล่อยมันเถอะฉันไม่สนใจหรอก
ก็ไหนแซคบอกว่าแซคอยากได้ของขวัญปีใหม่เอ้ยของขวัญวันเกิดที่มันไม่เหมือนกับรอบก่อนๆไง
แต่ไม่ใช่แมว
10 minutes later.
จะไปไหน อยู่กับพ่อก่อนสิลูกเดี๋ยวหนูเรียกปลาสิ
นี่ก็ล่าสุดใหม่ออกมาแล้วว่าตรงนี้
แฟนใหม่นะลูกอยู่กันก็ครองรักกันนานๆนะครับถือไม้เท้ายอดทอง ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร รักกันดีๆนะนี่อ่ะคืนนี้เลยปะล่ะเดี๋ยวเปิดหนังไว้ให้มานี่สบตากันก่อนสบตากันก่อน คุณจะขู่กันทำไมล่ะครับ โอเคไม่ต้องกลัวนะก็ไม่ต้องตบด้วยนะ น่ารักจังเลยครับ แน่ผมหล่อไหมครับ ผมมาหล่อไหมครับ